ประวัติศาสตร์ของประเทศจีนมีมาช้านาน และมีหลากหลายราชวงศ์ที่ขึ้นครองราชย์ครองบัลลังก์และสืบทอดกันมา จนในที่สุดราชวงศ์ก็ล่มสลายลง และเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยมาจนถึงปัจจุบันนี้ ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนดู สิบ ราชวงศ์ของจีนที่มีการปกครองมาเนิ่นนาน หนึ่ง ราชวงศ์เซี่ย ราชวงศ์แรกในประวัติศาสตร์ของจีน ราชวงศ์เซี่ยเป็นราชวงศ์แรกในประวัติศาสตร์จีน อยู่ราวๆประมาณศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก ก่อนคริสตศักราช มีกษัตริย์อยู่ สิบสี่ ช่วงและ สิบเจ็ด พระองค์ กินเวลาประมาณ ห้าร้อย ปี ศูนย์กลางการปกครองของราชวงศ์เซี่ยอยู่บริเวณภาคใต้ มณฑลซันซี และภาคตะวันตกของมณฑลเหอหนานในปัจจุบัน พระเจ้าอวี่ ผู้สถาปนาของราชวงศ์เซี่ยเป็นวีรบุรุษที่แก้ปัญหาแม่น้ำล้นหลากและสร้างความสงบให้ประชาชน เล่ากันว่าเพราะเขาได้แก้ปัญหาแม่น้ำเหลืองที่เคยเกิดอุทกภัยบ่อยครั้ง จนสำเร็จจึงเป็นที่ยกย่องสนับสนุนจากประชาชน และในที่สุดก็สถาปนาราชวงศ์เซี่ยขึ้น การสถาปนาราชวงศ์เซี่ยนั้นนับเป็นสัญลักษณ์ที่สังคมกรรมสิทธิ์ได้เข้ามา แทนที่สังคมดึกดำบรรพ์ที่ดำเนินมาเป็นเวลายาวนาน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จีนก็ได้พัฒนาเข้าสู่สังคมระบอบทาส ช่วงปลายของสมัยราชวงศ์เซี่ย การเมืองการปกครองวุ่นวายมาก ความขัดแย้งระหว่างชนชั้นนับวันยิ่งรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะพระเจ้าเซี่ยเจ๊ กษัตริย์สุดท้ายของเซี่ยเมื่อขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน ก็ไม่สนใจบริหารประเทศ เย่อหยิ่งฟุ่มเฟือย ใช้ชีวิตเลอะเทอะ ใช้เงินเป็นเบี้ย พระเจ้าเซี่ยเจ๊ยเอาแต่เสวยน้ำจันทร์สนุกสนานกับพระสนมคนโปรดชื่อเหมยสี่ ไม่คำนึงถึงความทุกข์ยากลำบากของประชาชน ถ้าขุนนางผู้ใหญ่ทูลทัดทาน พระองค์ก็จะประหารขุนนางผู้ใหญ่เหล่านั้นเสีย โดยเหตุนี้ นครรัฐต่างๆในราชวงศ์เซี่ยก็พากันเป็นกบฏ นครรัฐซังที่ขึ้นกับราชวงศ์เซี่ยก็ถือโอกาสโจมตีราชวงศ์เซี่ยจนทำให้เซี่ยแตกพ่าย พระเจ้าเซี่ยเจ๊ยหนีออกจากเมืองหลวงในที่สุดก็สิ้นพระชนม์ที่เมือง nonchao ราชวงศ์เซี่ยจึงสิ้นสุดลง ปัจจุบันยังมีข้อมูลเกี่ยวกับราชวงศ์เซี่ยน้อยมาก ในประวัติศาสตร์จีนมีราชวงศ์เซี่ยจริงหรือไม่นั้น วงการวิชาการก็สรุปไม่ได้แน่นอน แต่หนังสือสือจี้เซี่ยเปินจี้ ซึ่งเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของจีน ได้บันทึกระบบสืบราชวงศ์กษัตริย์ราชวงศ์เซี่ยไว้ชัดเจน นักโบราณคดีก็หวังอย่างยิ่งว่าจะใช้การทางโบราณคดีค้นพบหลักฐานทางวัฒนธรรมทางวัตถุสมัยราชวงศ์เซี่ย เพื่อพิสูจน์ว่าประวัติศาสตร์ราชวงศ์เซี่ย ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา วงการโบราณคดีจีนก็เริ่มสำเร็จซากโบราณวัตถุเซี่ย เป็นการเปิดฉากค้นพบราชวงศ์เซี่ยในปัจจุบัน นักวิชาการส่วนใหญ่เห็นว่าซากโบราณเอ๋อลี่โถในเมืองเอื้อนซื่อของมณฑลเหอหนาน ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นวัฒนธรรมเอ๋อลี่โถ เป็นสถานที่เป้าหมายสำคัญที่สุดที่ต้องค้นหาวัฒนธรรมของราชวงศ์เซี่ยตามการตรวจสอบ เวลาก่อรูปขึ้นของซากโบราณวัตถุแห่งนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ก่อนคริสตศักราช ซึ่งน่าจะตรงกับรัชสมัยเซี่ยในปัจจุบัน แม้จะยังค้นไม่พบหลักฐานโดยตรงที่สามารถสรุปได้ว่าซากโบราณแห่งนี้เป็นวัฒนธรรมของเซี่ยก็ตาม แต่ข้อมูลสมบูรณ์ที่ค้นพบจากสถานที่แห่งนี้มีส่วนทำให้งานค้นหาวัฒนธรรมของราชวงศ์เซี่ยก้าวหน้าขึ้นอย่างมาก เครื่องมือในการผลิตการค้นหาซากเอ้อหลีโถยังคงเป็นเครื่องมือหินเป็นหลัก เครื่องมือกระดูกและเขาสัตว์ และเครื่องมือเปลือกหอย บนฐานรากของบ้านเรือน เตียงดิน และผนังของสุสานที่ได้ค้นพบรอยขุดดินด้วยเครื่องมือที่ทำจากไม้ ประชาชนในสมัยนั้นใช้ความขยันหมั่นเพียรและสติปัญญาของตน ปรับพื้นฐานทำการเพาะปลูกด้วยเครื่องมือที่ค่อนข้างล้าหลัง แม้จนถึงปัจจุบันจะยังไม่เคยค้นพบเครื่องสำริดที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ในซากปรักหักพังสมัยราชวงศ์เซี่ยก็ตาม แต่เคยค้นพบเครื่องมือและอาวุธภาชนะที่ทำด้วยทองสำริดชนิดต่างๆ เช่น มีด สว่าน ขวานมือ สิ่ว ภาชนะใส่เหล้าดื่มเป็นต้น นอกจากนี้ยังค้นพบซากโบราณของเตาเผาหล่อสำริด ค้นพบแม่พิมพ์หล่อเครื่องทองสำริดที่ทำจากดินเผา กากทองสำริดและเศษหม้อสำหรับหล่อทองสำริด นอกจากนี้ยังค้นพบเครื่องหยกที่มีเทคนิคผลิตค่อนข้างสูงจำนวนมาก มีเครื่องประดับฝังอัญมณี ยังมีเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ เช่น ฉิ่งหิน เป็นต้น เทคนิคการผลิตหัตถกรรม และการจัดงานภายในได้พัฒนาขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น ในด้านการบันทึกภาษาโบราณ สิ่งที่น่าสังเกตที่สุดคือ ปฏิทินของราชวงศ์เซี่ย บทความเรื่องเซี่ยเสี่ยวเจิ้งในหนังสือต้าไตหลี่จี้ ก็เป็นหนังสือสำคัญเกี่ยวกับปฏิทินเซี่ยที่มีอยู่ในปัจจุบัน แสดงว่าผู้คนในสมัยนั้นสามารถกำหนดเดือนด้วยทิศทางของดาวไถ ปฏิทินเซี่ยนับเป็นปฏิทินที่โบราณที่สุดของจีน บทความเรื่องเซี่ยเสี่ยวเจิ้นได้บันทึกปรากฏการณ์ของดวงดาว ปรากฏการณ์ทางอุตุนิยมวิทยา และปรากฏการณ์ของสรรพสิ่ง ตลอดจนกิจการทางการเกษตร และการเมืองที่ผู้คนควรจะทำตามลำดับ สิบสอง เดือนในปฏิทินเซี่ย ปฏิทินเซี่ยแสดงระดับการผลิตทางการเกษตรของราชวงศ์เซี่ย และบันทึกความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่โบราณที่สุดและค่อนข้างมีค่าของจีน สอง ราชวงศ์ซัง ราชวงศ์โบราณที่สุดของจีนที่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ วงการประวัติศาสตร์ของจีนมักจะเห็นราชวงศ์เซี่ยเป็นราชวงศ์ที่โบราณที่สุดของจีน แต่ข้อมูลเกี่ยวกับราชวงศ์เซี่ยส่วนใหญ่บันทึกในหนังสือยุคหลังทั้งสิ้น จนถึงปัจจุบันยังค้นหาไม่พบหลักฐานที่น่าเชื่อถือทางโบราณคดี ส่วนราชวงศ์แรกที่มีพยานหลักฐานที่เชื่อถือได้ และได้จากการค้นพบทางโบราณคดีของจีน คือราชวงศ์ซัง ราชวงศ์ซังสถาปนาขึ้นประมาณศตวรรษที่ สิบหก ก่อนคริสตศักราช สิ้นสุดลงเมื่อศตวรรษที่ สิบเอ็ด ก่อนคริสตศักราช กินเวลาประมาณ หกร้อย ปี ช่วงแรกของราชวงศ์ซังเคยย้ายเมืองหลวงหลายครั้ง ในที่สุดได้ตั้งเมืองหลวงขึ้นที่กรุงยิน บริเวณเมืองอันหยางของมณฑลเหอหนานในปัจจุบัน พยานหลักฐานทางโบราณคดีพิสูจน์ได้ว่า ในช่วงราชวงศ์ซัง อารยธรรมจีนได้พัฒนาไปถึงระดับสูงพอสมควร สัญลักษณ์ที่สำคัญคือ ตัวอักษรโบราณที่สลักไว้บนกระดองเต่า หรือกระดูกสัตว์ และวัฒนธรรมทองสำริด การค้นพบตัวอักษรโบราณบนกระดองเต่าหรือกระดูกสัตว์นั้นเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญมาก เมื่อต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ชาวหมู่บ้านเสียวถุนทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองอันหยางมณฑลเหอหนาน เอากระดองเต่าและกระดูกสัตว์ที่เก็บได้มาขายเป็นยาแผนโบราณจีน มีนักวิชาการได้พบเห็นโดยบังเอิญ จึงพบว่าบนกระดองและกระดูกเหล่านี้สลักตัวอักษรโบราณไว้ และใช้ความพยายามค้นหาไม่นานนัก นักวิชาการด้านตัวอักษรโบราณของจีนก็ได้ข้อสรุปอย่างแน่นอนว่าตัวอักษรเหล่านี้เป็นตัวอักษรของราชวงศ์ซัง และก็ได้ลงความเห็นว่าหมู่บ้านเสี่ยวถุนก็คือที่ตั้งของกรุงยิน เมืองหลวงเก่าของราชวงศ์ซัง การค้นพบและการขุดค้นของกรุงยินได้เป็นการค้นพบโบราณคดีที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ของจีน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที่เริ่มขุดค้นเป็นต้นมา ได้พบโบราณวัตถุที่มีค่าจำนวนมาก ซึ่งรวมทั้งตัวอักษรกระดองเต่าและกระดูกสัตว์ รวมถึงทองสำริด ตัวอักษรกระดองเต่าและกระดูกสัตว์ เป็นตัวอักษรโบราณที่สลักไว้บนกระดองเต่าและกระดูกสัตว์ ในสมัยราชวงศ์ซัง ไม่ว่ากษัตริย์จะทรงทำเรื่องใดก็จะต้องเสี่ยงทายก่อนเสมอ กระดูกเต่ากระดูกสัตว์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเสี่ยงทาย ปัจจุบันได้ค้นพบกระดองเต่าและกระดูกสัตว์ที่เมืองยินเก่าเป็นจำนวนกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ชิ้น ในจำนวนนี้บางชิ้นยังมีสภาพสมบูรณ์ บางชิ้นเหลือแต่เศษที่ไม่กี่ตัวอักษรตามสถิติ ตัวอักษรชนิดต่างๆบนกระดองเต่าและกระดูกสัตว์เหล่านี้มีจำนวนมากกว่า สี่พัน ตัว ในจำนวนนี้นักวิชาการศึกษาวิจัยได้ประเมินว่า สามพัน ตัวมีจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน ตัวที่นักวิชาการเป็นเอกฉันท์ ส่วนที่เหลือบ้างก็ยากที่จะอ่านออก บางทีก็มีความเห็นแย้งกัน อย่างไรก็ตาม เมื่อผ่านการศึกษาวิจัยตัวอักษรโบราณเป็นจำนวนกว่าพันตัวนี้ คนปัจจุบันก็สามารถทราบสภาพต่างๆในสมัยนั้น เช่นการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของราชวงศ์ซังอย่างคร่าวๆ เครื่องทองสำริดก็เป็นโบราณวัตถุที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษของราชวงศ์ซัง เทคนิคการถลุงเครื่องทองสำริดของราชวงศ์ซังได้พัฒนาขึ้นสู่ระดับสูงพอสมควร เครื่องทองสำริดที่ค้นพบบริเวณเมืองยินเก่ามีจำนวนหลายพันชิ้น การขุดค้นพบทางโบราณคดีและการวิจัยศึกษาวิชาการพิสูจน์ว่าสมัยราชวงศ์ซังมีประเทศเกิดขึ้นแล้ว ระบบกรรมสิทธิ์ก็ได้กำเนิดขึ้นตั้งแต่สมัยนี้เป็นต้นมา จีนก็ได้พัฒนาเข้าสู่สมัยอารยธรรม สาม ราชวงศ์ฉิน ราชวงศ์ศักดินาแรกของจีน ในปี สองร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนคริสตศักราช หลังจากที่ได้ผ่านสังคมระบอบทาสที่ดำเนินมานานกว่า สองพัน ปีแล้ว ราชวงศ์ฉิน ซึ่งเป็นราชวงศ์ศักดินา มีระบอบรวมศูนย์อำนาจรัฐเป็นเอกภาพราชวงศ์แรกได้สถาปนาขึ้น มีความหมายสำคัญเป็นพิเศษต่อประวัติศาสตร์จีน ในช่วงระหว่าง สองร้อยห้าสิบห้า ถึง สองร้อยยี่สิบสอง ก่อนคริสตศักราช สมัยจินกั๋วของจีน และเป็นช่วงปลายของสังคมระบอบทาสของจีน ในสมัยนั้น จีนมีก๊กเล็กก๊กน้อยที่เป็นอิสระจำนวนมาก ก๊กเหล่านี้กลืนกินในที่สุด เหลือแต่ก๊กที่ค่อนข้างใหญ่ทั้งหมดเจ็ดก๊ก ซึ่งถูกเรียกกันว่า ชีสง เจ็ดผู้ยิ่งใหญ่ ชีสง หมายถึงเจ็ดผู้ยิ่งใหญ่ ได้แก่ ฉิน ฉี ฉู เว่ย เอียน หาน และเจ้า ในบรรดาเจ็ดก๊ก ก๊กฉินที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ได้ดำเนินการปฏิรูปทางการทหารและการเกษตรค่อนข้างเร็ว กำลังประเทศเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วในปี สองร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อนคริสตศักราช หยินเจิ้นผู้มีอายุเพียง สิบสาม ปี ได้รับตำแหน่งเจ้าก๊กฉิน เมื่อพระองค์มีพระชนมายุครบ ยี่สิบสอง ปี และเข้าบริหารประเทศแล้ว ก็เริ่มกลืนอีกหกก๊ก รวมจีนเป็นเอกภาพ เจ้าก๊กฉินอิงเจิ้น ระดมหาบุคคลอย่างกว้างขวาง ขอเพียงแต่เป็นผู้ที่มีความสามารถ ก็จะมีโอกาสได้รับราชการทั้งสิ้น อาทิ เคยแต่งตั้งให้เจินกั๋วเป็นผู้จารชนของก๊กหานไปขุดลอกคูคลองส่งน้ำเจินกั๋ว จนทำให้ดินที่มีสารเกลือมากจำนวน สี่หมื่น เฮกเกอร์ของก๊กฉิน กลายเป็นที่นาที่อุดมสมบูรณ์ เกิดเป็นปัจจัยทางวัตถุที่เพียงพอแก่การที่รวมจีนเป็นเอกภพของก๊กฉิน ในช่วงเวลาถึง สิบ ปี ตั้งแต่ สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนคริสตศักราช เจ้าก๊กฉินหญิงเจิ้น ได้กลืนก๊กหาน เจ้า เว่ย เอียน ฉู และฉีทั้งหมดหกก๊กตามลำดับ และรวมจีนเป็นเอกภาพสำเร็จ จีนก็สิ้นสุดสภาพการแบ่งแยก และมีราชวงศ์ฉินที่เป็นเอกภาพ และใช้ระบบรวมศูนย์อำนาจ รัฐทางเผด็จการ เจ้าก๊กฉินกลายเป็นจักรพรรดิองค์แรกของจีน เรียกว่าสือฮ่วงตี้ หรือจินซือฮ่องเต้ หมายความว่าจักรพรรดิองค์แรก การที่ฉินรวมจีนเป็นเอกภาพได้นั้น นับเป็นคุณูปการที่มีความสำคัญและยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์จีนในด้านการเมือง จินซีฮ่องเต้ได้ยกระดับการแต่งตั้งเจ้าประเทศราชครองแคว้น กลับใช้ระบบจังหวัดอำเภอ แบ่งทั่วประเทศเป็น สามสิบหก จังหวัด จังหวัดแบ่งเป็นอำเภอ ข้าราชการของรัฐกลาง และหน่วยงานรัฐบาลท้องถิ่น ล้วนแต่งตั้งและถอดถอนโดยองค์จักรพรรดิเอง ไม่มีการสืบต่อทางวงศ์ตระกูล ระบบจังหวัดและอำเภอที่ราชวงศ์ฉินเริ่มใช้ในสมัยนั้น กลายเป็นระบบการปกครองราชวงศ์ต่างๆในยุคหลัง ปัจจุบันชื่อของอำเภอจำนวนมากของจีน ก็เริ่มกำหนดโดยราชวงศ์ฉินเมื่อ สองพัน ปีก่อน ส่วนผลงานสำคัญอีกหนึ่งเรื่องของฉิน ก็คือได้รวมตัวหนังสือของจีนให้เหลือเพียงแบบเดียว ซึ่งก่อนราชวงศ์ฉิน ราชวงศ์ต่างๆก็มีตัวหนังสือของตน แม้ตัวหนังสือเหล่านี้จะมีแหล่งที่มาเดียวกัน และไม่แตกต่างกันด้านการสะกดนัก แต่ก็ยังคงเป็นอุปสรรคต่อการแพร่ขยายและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม หลังจากฉินรวมจีนเป็นเอกภาพแล้ว ได้กำหนดให้ตัวหนังสือเสียวจ้วนของก๊กฉินเป็นหนังสือที่ใช้ทั่วประเทศ หลังจากนั้นการเปลี่ยนแปลงตัวหนังสือจีนเริ่มมีระเบียบ ซึ่งมีความหมายชนิดที่ไม่อาจประเมินค่าได้ ต่อการก่อรูปของประวัติศาสตร์จีนและการสืบทอดวัฒนธรรมจีน นอกจากนี้จินซีฮ่องเต้ยังกำหนดมาตราชั่งตวงวัดของจีนให้เป็นเอกภาพ เช่นเดียวกับตัวหนังสือ ก่อนหน้านี้มาตราชั่งตวงวัดของก๊กต่างๆมีความแตกต่างกัน เป็นอุปสรรคกีดขวางต่อการเติบโตของเศรษฐกิจ เพื่อให้สอดคล้องกับมาตราชั่งตวงวัด จินซีฮ่องเต้ยังได้กำหนดเงินตราและกฎหมายเพื่อสร้างเงื่อนไขแก่การเติบโตของเศรษฐกิจประชาชาติ ทั้งได้เสริมสร้างฐานะของรัฐบาลกลางอย่างมาก เพื่อเสริมสร้างการปกครองในด้านความคิด เมื่อปี สองร้อยสิบสาม ก่อนคริสตศักราช จินซีฮ่องเต้ได้สั่งการให้เผาหนังสือประวัติศาสตร์ของก๊กต่างๆ นอกจากประวัติศาสตร์ของก๊กฉิน และทฤษฎีของลัทธิเต๋า และถึงกับประหารชีวิตผู้คนที่แอบเก็บ และเผยแพร่กระจายหนังสือเหล่านี้ พร้อมกันนี้เพื่อป้องกันการรุกรานจากรัฐของชนชาติส่วนน้อยในภาคเหนือ จินซีฮ่องเต้ได้สั่งการให้บูรณะซ่อมแซมกำแพงที่ก๊กฉินก๊กเจ้าและก๊กเอียนในอดีตเป็นคนก่อสร้างขึ้นเชื่อมต่อกำแพงเมืองจีนเมืองหลีตั้งแต่ทะเลทรายทางตะวันตกไปสู่ริมฝั่งทะเลทางตะวันออก ฉินซีฮ่องเต้ยังได้สั่งการก่อสร้างเป็นการใหญ่ เกณฑ์ชาวบ้านจำนวนมากกว่า เจ็ดแสน คน และลงทุนจำนวนมหาศาลก่อสร้างสุสานตั้งอยู่ใต้ภูเขาหลีซันเป็นสุสานจินซีฮ่องเต้และหุ่นทหารกับม้าซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกในปัจจุบัน จินซีฮ่องเต้รวมจีนเป็นเอกภาพสิ้นสุดสภาพแบ่งแยกเป็นระยะเวลายาวนานของจีน สถาปนาประเทศศักดินาหลายชนชาติที่เข้มแข็งเกรียงไกรโดยมีชนชาติฮันเป็นองค์ประกอบสำคัญตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาประวัติศาสตร์จีนก็ก้าวหน้าสู่ยุคใหม่ จะเห็นได้ว่าการเมืองการปกครองของประเทศจีนนั้นมีมายาวนานและมีการเปลี่ยนถ่ายอำนาจกันอย่างมากมาย ถ้าหากคุณชอบบทความเหล่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับและอย่าลืมติดตาม อี พี ถัดไป อี พี ที่สอง สำหรับวันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ